ฮัลโหล motherfucker ตั้งชื่อโวกัน โอเค สร้างโลกแห่งความเก่งได้เลย โอ้โห motherfucker โอ้ my god อยู่ไหนวะ ฮะ โอ้ยเนาะ ลงมาสักขนาดนี้มันน่าสร้างบ้านซะเหลือเกิน โอ้ my god ฮะโอ้โหปั๊บปั๊บก็เจอเลย โอ้ my god ดวงดีเลยสักขนาดนี้เลยอะไรขาวๆวะนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่ใช่แล้ว หมู่บ้านล้างไอ้ ไอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยหมู่บ้านล้าง พี่กูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วคลิปนี้คำหยาบเต็มเลย เออบอกว่ายูทูบหน้าได้ไม่บล็อกกันนะ หมู่บ้านล้างหมู่บ้าน Zombie หมู่บ้าน Zombie บุกเหรอ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำอุปกรณ์ เพื่อต่อกรกับพวก Zombie เออตัดไม้เลย อย่ามาจับสแกนตรงโน้นนี้นะเฮ้ย basic ของการการเล่น Minecraft ก็คือการต้องมาตัดไม้โง่ๆ โอ้โห ของเท่เนี่ยเนาะบอกว่านี่สี่ชิ้นแล้วก็ไอ้นี่ อันนี้อันหนึ่ง เนี่ยเป็น stick ก่อนเป็นที่ขุดเออเป็นที่ขุด มาขุดหินก่อนแล้วก็จะทำเป็นดาบเลย ทำเป็นธรรมดากับขวาน เสียงชื่ออะไรวะ นี่ขุดขุด อืบ อืบ อืบโอเคได้แล้วมาเลยทางอุปกรณ์กันต่อ ดาบเลยแล้วกันโอ้ yes ได้แล้วมา เอ้ยเอาขวานด้วยได้ไหม ขวานขวาน เออขวานด้วยก็ดีนี่หว่าเดี๋ยวเอาตัวคำอันนี้มา มาเลยเพื่อสบินหน้าหน้าเว้ยมาไหนอยู่ไหน มีของพร้อม เฮ้ยมีที่ยืนเหรอ นี่ไงหัวมันเลือด นี่ไงโอ้โห เหมือนเหมือนแบบเตรียมพร้อมมาให้อะเสบียง ฮัลโหล motherfucker เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มัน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 ไม่ตีวะ ว่าแปลกอะ ทำไมมันถึงไม่ตี อือหือ ความสงสัยนี่มันอะไรกัน ปกติ Zombie มันต้องตีไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวว่าไม่ใช่ละ มันมีความเป็นคนอยู่เหรอ ไม่ใช่ละไหนลองมันกัดดิ เนี่ยก็ Zombie อ่ะ กูบ้านบ้านบ้าน โอ้โห นี่ด้วยอุ้ยเอามาทำไมเนี่ยเดลีไลออน งี้ งี้ โอ้บีดกูดนี่ เฮ้ยไม่กัดกู เฮ้ยแกดีกว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่ต้องตีพี่เหรอเนาะเข้าไปใกล้ๆดิ ไอ้ฮิปน่ะกูว่าแล้วไอ้ฮิไอ้ ไอ้ฮิไอ้ฮิไอ้นายอุ้ยชิบหายแล้ว เอออะไรกันเออ มันตีนี่หว่าเออโอเคปกติแล้ว เออ นี่วัวมันไม่เป็นส้นตีนอะไรเลยนะ ฟาร์มของต่อ ไล่หลากมาเฮ้ย เฮ้ยโลก what the fuck is that โอ้กูกาลามาซะ วัวหมูเงิงน้องคิดว่ากูไม่เจอตาเข้าเหรอ นี่มึง อยู่ด้วยเนี่ยแส โอ้มาได้สัส ติดใจเหรอไม่กูจะตูมตูมตูม กล่องปะไม่มี รำคาญเว้ย มันไม่มีเหรอ โอ้โห What the fuck หมู่บ้านล่าง เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นไปไง ไอ้เหี้ย เสียงน่ากลัวจังวะ เหี้ยมันจะกัดกูไหมเนี่ยมันจะกัดกูตั้งแต่ตอนที่กูไปฟัดมันแล้วมั้งโอ้ยกดผิด อย่าลงมานะ บูมบ้านแม่งดีไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูกำลังมาสร้าง เฮ้ยกูแหละ แถวนี้ใช่ไหม ขุดบ้านแม่งเลย มาแน่มึงอะ มาแน่ เฮ้ยบอกไม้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 บักขวา เฮ้ยเจ๊ได้ ไอชิด ดูดูสิ แล้ว อู้ ระทึกชิบหาย โอ้ยคิดในใจเรายูทูบได้ไหมเนี่ยยูทูบมันบล็อกไหมวะ เปิดประตูได้ไหม อูกาลามาซา บิโอหมู แล้วก็ได้ก็โอ้ยกอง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 โอ้ มันไม่สนุกเลย กระดาษงงๆ เข็มทิศโอ้ เข็มทิศไงเดี๋ยวสิ หนาตรงนี้ ว่ากูตายกูตายเอ้ย เออลืมไปทุกบ้านไม่มีประตูนี่หว่า เออใช่ แล้วกูจะลงมาไง โอ้ โอ้ เอ็มลอนโอ้ my god โอ้ยขอเร็ว yes มีนี่เหรอเฮ้ย นึกว่าจะมีอะไรที่มันแบบน่าตื่นเต้นแล้วใจมากกว่านี้นะ เฮ้ย มึงตีละครั้งเล่นดีกว่า ขอของดีมั่ง แค่